ที่สะอาดก็ไปนะคะท่านผู้ชม ที่สกปรกเราก็ไปนะคะ เป็นงานเป็นเงินเป็นทรัพย์ไม่เลือกงานนะคะท่านผู้ชม ทำได้หมดนะคะ ที่ไหนๆที่ก่อสร้าง จะบอกว่ามันเคลอะมาก วันนี้งานพี่กัญญาก็จะมาทำความสะอาดท่านผู้ชม มาปัดมาเช็ดมาถูนะคะ มาติดตั้ง แก๊สนะคะ ใส่สายต่อสายเปลี่ยนเจสอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ งานไม่ใหญ่ค่ะท่านผู้ชม ถังแก๊สไม่มีนะคะ วันนี้ก็คงไม่ได้ test งานนะคะ ไม่มี gas cylinder นะคะ Yes love talking something What's that I <laughs>
This is bullshit.
Don't talk ไม่ดี <laughs> เดี๋ยวจะมา พี่จะมาขูดตรงนี้ท่านผู้ชม มาขูดมาปัดฝุ่นทำความสะอาดนะคะ เพราะมันน่าจะอุดตันนะคะท่านผู้ชม เหมือนหม้อมันไหม้มาก่อน น่าจะไม่ใช่ Jet แอล พี จี นะคะ น่าจะเป็นหัว Jet เอ่อ Natural Gas นะคะ ที่นี่เราใช้แก๊สกันสองระบบนะคะท่านผู้ชม
I've seen something.
ก็ไม่มีอะไรเยอะท่านผู้ชม มาใส่ตัวหัวปรับแรงดันนะคะ เปลี่ยนจากถังแก๊สอยู่ด้านนอกมาใส่ด้านในนะคะ ขนาด เก้า เค จี นะคะ ใส่ใต้พื้นใต้โต๊ะได้นะคะท่านผู้ชม ต่อสายต่อแป๊บให้ใหม่นะคะ แล้วก็ใส่ถังให้ใหม่ เปลี่ยนเจสเป็นนั้นว่าเสร็จงานค่ะท่านผู้ชม กำลังทำการเปลี่ยนหัวเจสนะคะท่านผู้ชม
I'm gonna try and help them.
ก็ดูดูแล้วหม้อก็คงจะดำน่าดูเลยนะคะท่านผู้ชม เพราะว่ามัน เจ็ตตัวนี้มันใช้สำหรับ Natural Gas นะคะ เราก็พยายามช่วยลูกค้านะคะท่านผู้ชม
Last one. Okay. Good.
ใส่เป็น แอล พี จี นะคะ สำหรับแก๊ส แอล พีจี
So what you've got here, what you got one, two, two medium burners,
อืม
two with five tons. Two of those.
ผลทำไมต้องเปลี่ยนท่านผู้ชม หนึ่งแก๊สจะหมดไวนะคะ เพราะว่าเฟรมมันใหญ่มากนะคะท่านผู้ชม มันก็ไม่ใช่เนาะ เดือนหนึ่งเปลี่ยนแก๊สบ่อยๆก็ไม่ไหวท่านผู้ชม แล้วก็มาเปลี่ยนให้ถูก กับงานนะคะ ดูท่านผู้ชมมันไหม้นะคะ อันนี้มันไหม้ก็เป็นขี้เขม่านะคะ มองเห็นได้ชัดเลยนะคะ ตูดหม้อดำด้วยนะคะท่านผู้ชม เปลี่ยนทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะ ระดับเฟรมมันก็จะปกตินะคะ ไฟก็จะเขียวนะคะ ไม่ใช่ไฟสีแดงๆนะคะ มันจะมี number บอกนะคะท่านผู้ชม ดูตัว number มันด้วยนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ
Now work better than what's got.
อื ม
That's for sure.
เป็นอันว่าเสร็จท่านผู้ชม no test นะคะ วันนี้ have no gas <laughs> ไม่มีถังแก๊สท่านผู้ชม เป็นอันว่าเสร็จเปลี่ยนเรียบร้อยนะคะ ก็หวังว่ามันจะทำงานดีปกตินะคะ ดีกว่าตัวก่อนตัวเก่า